มาแล้ว
สบายดีสบายดีได้ไหม
สบายดีทุกคน มาซื้อกล้วยทอด
เปิดคลิปไปเลยเปิดคลิปไปเลย
ไอ้ยัง
เปิดคลิปให้เลย
เปิดอะไร
ว่าไปเลยใครได้ก็ได้
ไปดีทุกคนวันนี้พามาซื้อกล้วยทอด ขี่รถถีบไฟฟ้า
ใส่กล้วยทอดห่านไฟไปนี่ ว้าวกล้วยทอดทุกคน มากินกล้วยทอดอยู่ฮะ
แดดแดดตายแหละ
แดดแห้งบ่
บักแดดนะ
อะไรจะโชว์อันปิดหน้าที่โชว์นะเปิดหน้าในประเด็น
โอ้ยมันแดด
เอาอันนี้แม่เชื่อเท่าไหร่เอาเลยนะ
เอามาสามพัน
สิบพันก็พอ
เออมือกล่องจ่าย
สามพันเปลือง
กล้วยทอดแน่สิบพัน
เออสิบพันนั่นแหละ เขามามาซื้อดีๆดิ
ให้มือกล่องจ่ายโอ้ยขี้ข้านลงจะหลดนี่นะ
ก็รถรถรถใหม่นี่เนาะพี่น้อง โอ้ได้รถใหม่
มันแดด
น้องสาวเขา
สิบพันก็ได้สิบพัน
สิบพัน
เขากินผู้เดียวมือมือกล่องบ่ต้องกิน
ได้จะกินผู้เดียว
แดดดิ
จะกินผู้เดียวแล้วเจ้าเจ้าพยันตุ้ย
แดดแห้งทุกคน
มีตะก้อนสิบพัน แปดก้อนสิบพันทุกคน
จ่ายจ่าย
มาซื้อกล้วยให้น้องเพิ่นเพิ่นจะกินกล้วยนี้ ให้เพิ่นเป็นนางเอกช่องให้วันนี้ทุกคนนี่กินมานำ
น้ำแมง
เฮ้ยน้ำธนาคารหมูอย่างนั้น
ไม่ใช่
ไปปะ
หั่นทอดกล้วยวะเออหั่นปิ้งกล้วย
เออไป
ทุกคนมาเด้อ
มากินโซ่ด้วยกินโซ่ด้วย ว้าพี่ดึกอะไรทุกคน
จ่ายเงินแล้วก่อน
เออจ่ายดอก กูต้นดอก ถ่ายคลิปก่อนเนาะอ๋อรถก็งามมาดิเว้ย
สร้างรถใหม่ทุกคน
เรารถใหม่ให้น้องเพิ่นวันนี้มาเลี้ยงกล้วยตำราเพิ่นแล้วเลี้ยงครับเขาเลี้ยงซ้ำพี่น้องเอ้ยผมว่าอิหยังวะ อิหยังวะลุกได้ แมลงสิไปใส่แมลงโปรแกรม
ต้มไก่
ฮะ
ต้มไก่
ต้มไก่ใช่
อยู่นา
เจ้าก็มีนาบ่
นี่
โซ่หน้าดิคือปกปกปก
มันแดด
พี่เข้ามาในพี่ก่อน เข้ามาในมันหุ่มๆพี่ก่อนในใจเงินเพิ่นไป
ไปยืนอยู่ห้านนะพุ่น
เออเข้ามาก่อน มันหุ่มๆนี่
โอ้ย หอนแดดสุดท้าย
แล้วไอเขาอะไรพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะพี่น้องอะไรไอ
แดดแห้งโคตรเลย
ว้าว
ไปแล้วหอนแดด
มามา เออรถเพิ่นก็ขับกันดีพี่น้องคนนะรถไฟฟ้าคันใหม่เพิ่น น้ำมันเปลืองบ่ส่งนี่เลยจังขี่รถไฟฟ้า
ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันอ๋องามดีกว่า
บ่มีเงินซื้อน้ำมันส่ง
งามดีเพิ่นเพิ่นว่า ไปดึกเลย กินเมิดบ่นะฮะ
เบิด
บุปันบุปันกินเลยบ่
ปกติกินซาวพัน
บุปันกินอ้ายเลยบ่บุนอ้ายเออบุปันอ้ายกินเลยบ่ อะไรครับ
เอา
โอ้พวกเป็นปันเลยได้พี่น้องนี่ก็ก้อนหนึ่งไปเลย
ปั๊บ
เอา เอา เอา
จะซื้อยังเพื่อใครกล้วย
ชื่อฝน
สุพลเด้อ
สาวคน
โสดปะ
โสด
โสด
โอ้โห
โสดจ้าผู้สาวใครกล้วยโสด
มันอายพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นอายพี่น้องเพิ่น สาวใครกล้วยยังโสดเด้อสาวพล
เออทำคนเลยพี่น้องเออ
แดดให้
ถามเมื่อกี้ไม่น้องกับทำอะไรนะวะ
ถาม เมื่อไหร่จะมาซื้อสวยเราอีก
ขายดีป่ะเนาะ
ใครดีอยู่บ้าง
โดย พอได้ขายอยู่
เอาเลยค่ะ
เมื่อกี้เห็นขายแหน่ก่อนนี่ก่อน
ขนมปาฏิโซ
เขากล้วยก็เพิ่มนะวะ
เมียงเนี่ยก่อนเมนูบอกเลยมันฟังแน่
เขาลืมแหละ
มี มีทอดกล้วย ทอดมันแล้วก็ทอดเผือก
ทอดกล้วยแล้วก็ทอดมัน
เออเดี๋ยว
แดดแดด อยากเมื่อเหรอความแดด
ถึงว่าละ
ทุกคน บอกใหม่เนาะหั่นหมูทุกคน <laughs> เมาแดดจะถือซาเด้อเมาแดด <laughs> กินโซ่เลยแดด
โอ้ลึกเลย ลึกดีน้องครับพี่น้อง
เมาทอดกล้วยเลยพี่น้องทุกคนมาทอดแล้ว อันนี้มันหั่นหมูไอ้สายลม หั่นน้ำ
กันน้ำ
แทนทางเลย
คือเก้า
จะกินยังไงสั่งก็เด้อ
จะสั่งเพลงเลยเด้อ กระจอก
<laughs> ว่าออกกล้องยังไง
กระจอกแปดพันเด้อ
น้ำแดง
ทางโรงเรียนมัธยม ชัยเพชร
ขายโรงเรียนทุกคน เราบอกว่าจะสั่งแพงเลยนะ
เอาน้ำหยังน้ำแดง
เอาแพงดอกเอาน้ำแดงก็ได้
มันมันมีสมน้ำแดง
นี่อะไรอ่ะ
นี่เอาน้ำชาเขียวนี่
บอเขาอยากน้ำแดง
อ่ากินจ้ะ
ชาเขียวมันหวานโพด
เออ กินอยากกินอยากกิน
จะกินน้ำแดง
เออกินสั่งกินแล้ว
น้ำกุมาร
น้ำแดงบ่ เป็นยังน้ำแดงกับบำรุงยังครับว่าหัวใจบ่
บ่แม่น
บำรุงยัง
เอออัน
เออตัวนี้พอ
อันนั้น
เฮรูบอ
เฮ
เอ
ย
ดูบอย
อ
ตัวนี้บำรุงอิหยังเขาเอิ้นบำรุงหลายอย่างอยู่
บำรุงเลือด
แม่
บำรุงเบาหวานพร้อมบ่
บ่ใส่บ่ใส่น้ำแข็งลายเด้อ
นี่ก็น้องสาวครับพี่น้องคนล่าสุดนะ ถ่ายคลิปกันคือเก่านางเอกคนใหม่ของช่อง
นางเอกคนใหม่บ่
เสียให้เป็นเอกคนใหม่ประจำเลยได้บ่
เบอร์คนใหม่บ่
ได้บ่เป็นเป็นโดนแล้วเพิ่น
บ่ นางเอกเก่าแหละแก
เออเก่าแล้วบ่ได้ถ่าย
สี่ห้าปีแหละ
เออบ่ได้ถ่าย
เขาบ่เขาบ่ได้ถ่าย
แต่ว่าบ่ได้ถ่ายบ่
มาสิถ่ายใหม่มานี่ฟื้นใหม่
เอ๊ะก็ละเอ๊ะก็หลายปีแล้วว่าสิเปิดบ่เปิดจักเทื่อ
<laughs>
ก็อยากดู
แซ่บบ่กล้วยฮะ
แบบ
มาอีกนิดดิกินผู้เดียวทุกคนไหม โอ้
จะเราจะบ่อยาก
ว่าตอนไหน มาน้องบนนัดบ่งามมาดีพี่น้องนางเอกใหม่เฮา
คนใหม่
สวยน่ารักมากๆเลย
แดดแดดมือนี่ฮะเนาะ
ขาวมวยบอก
แดดอะไร
เอาหมวยสวยอึม
แดดแดด
ขาวมวย
อืม
ซ้ำหอบทางสิรุดนะ
อึมอยู่บ่เนี่ย อึมอยู่บ่มึงน่ะ
ดับจะทำ
ลืมมือกันแน่เพิ่ง เลยใช้น้ำเอาเลย
ถ่ายบรรยากาศแน่พูดแดดก็ได้
ไปผมน้ำแดงก็น้ำแดงส้มแดงเหรอ
นี่ได้แล้ว ได้แล้วทุกคนน้ำแดง กินก่อนแผ่น
ตอนแรกก็น้ำแดงถามเจ๊ผมด้วยฮะ
แผ่นหดแหวน
สอง
มีเงินจ่ายมันหมดนี่เนาะ
เท่าใด สิบสอง
มีเงินจ่าย
ติดหนี้แล้ว
มีเงินจ่ายบ่ได้เนาะ
บ่มีกระติดหนี้แล้ว
บ่แพงดอกนะ
ติดหนี้มืออื่นจังมาจ่ายแล้ว
อืมอืม
กินเบียร์แพงกว่านี้อีก
เออนาเบียร์เท่าไหร่ปะเบียร์แก้วเขาหาพัน
ว้า
ข้าวปลายแล้วบ่เบียร์
เบียร์เขาหาพัน
ก็มาแพงเลยวะ แพงต้องห้าพันพวกเบียร์ฮะ
อืม
ว้าวไม่กินนนล่ะ
กินอันนี้ดีกว่านี่สิบสองพัน
อืมอืม อืมอืม
มากินน้ำนี่ดีกว่า
กินน้ำของเจ๊ดีหน่อยดีกว่า นี่ก็เจ๊ดีหน่อยหมูเขาเองทุกคน อือ
สื่นใจ
วันนี้เขาก็มีโอกาสพี่น้องเนาะพาน้องสาวเขา นางเอกช่องคนใหม่ให้มาถ่ายคลิปนำ
คิดว่าถ่ายรูปอุตส่าห์แอป
เป็นได้แซ่บบ่กินมะกรูจีกว่า
แบบบึกเลย
ป้ากินผู้เดียวพี่น้องว่าเขาได้กินได้สองเกาะ เลือกอะไรกินเก่งเลยพี่น้องเดี๋ยวจะเลี้ยงไหวเลยเนี่ย ใครเป็นแฟนจะเลี้ยงไหวหรือเปล่าวะ
หนังก็
เลี้ยงบ่ไหวก็ต้องเลี้ยง
มีมีโอกาสมานางหลินเอ่อพาน้องเพิ่นมาถ่ายคลิปครับพี่น้องเนาะ ที่จริงน้องเพิ่นนี่เคยถ่ายคลิปกับเฮาได้หลายเทื่อนะพี่น้องแต่ว่า เพิ่นบ่ค่อยมีเวลาก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปหยุดไปช่วงหนึ่งช่วงใหญ่ๆช่วงพักใหญ่เลยแหละเนาะ มื้อนี้เลยก็ชวนมาถ่ายใหม่นำเฮาอีกบัดหนึ่ง เดี๋ยวไปสิ ไปจังได๋ก็เพิ่นจะเฮ็ดช่องคืนมาช่องเพิ่นเคยมีแล้วพี่น้องแต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแล้วแล้วสิถามคืนว่าจะเฮ็ดบ่หรือบ่ได้เฮ็ดครับพี่น้องเนาะ
เอาผัว
เป็นไงเจ้าผัวแล้วบ่ได้ไหน
บอกเอาผัวแล้วก็เศร้าถ่ายคลิปนะ
เออเอาผัวเลย
ป้าป้าผัวอะไรมันมาเห็นขึ้น
ป้าผัวแล้วเอาคืนพี่น้องวันนี้ป้าไม่เลิกเลย
<laughs> ป้าผัวแล้วก็มาถ่ายคลิปขึ้น
น้องเนาะ ป้าผัวสิถ่ายคลิปขึ้นแม่เนาะแท้ว่าเดี๋ยว ประเทศว่าหยอก
บอกแท้
เราหยอกเดี๋ยวหยอกก็ได้หยอกหยอกมันก็ว่าแท้
เราหยอกเลย
มันก็เชี่ยวห้ามันไปไกลไปไหน มาให้กัน มีแต่คน
อย่ามาแล้วเชื่อจะมาจ่ายน้ำมาเมื่อโลด
เอฟซี เอฟซีเท่าไหร่นะเว้ยได้ที่เลิกเลย
เมื่อแล้วเชื่อจะมาจ่ายน้ำฮะ
ไปใช้ไปใช้ ในเชี่ยวห้าพี่น้องเลย
อืมเอฟ ซี อืมเอฟซี
เอฟซีเอฟซี เอฟ ซี ลึกเลย
เรียกเอฟ ซี
สบายดีสบายดี เอฟ ซี เขาเนี่ยแม่
ได้ไกลมากเลยเฮ้ย
สบายดีพี่น้องเนี่ย บ่เคยเข้ากล้องพี่น้องว่านึกนึกงิกไปเลยโอ้ตาเล็กคนเนาะ
เมื่อก็กูยาก โอ้มึงมึงกับ
บ่เคยใจดีหน่อยได้ใจดีหน่อยเลยเคยเข้าตลอดสบายดี
เอาเอาเซเว่นอัพ
เออมาเอ้ยนี่เซเว่นน้ำเขา
เขา
นี่น้ำเย็น
เองทุกคน กินกินน้ำมาทุกคนมา
เอฟซีก็แน่แท้แน่ว่ะ
กินบ่เชียว ปันให้กินเชียว ดูดเชียวดูด
เราสิเมื่อก็ไปเราเมื่อแดดแดดวะ
เอ อ มาใช่ดินะ เออ
มามาพวกเราแล้วบอก
อืม
เอ็มเอฟซีคือมึงกันบ้าบ่
ป้าพี่เดือดดีทุกคน
เดี๋ยวก็มาทานปลาเผาแล้วเลยหน่อย
พี่เดือดดีทุกคน
พอทานปลาเผา ลังเพื่อนที่พะวงค่ะดิ
โอเค ตอนนี้เรากันมาถ่ายคลิปกับน้องสาวเฮาอยู่พี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อแลงเฮาก็สิมีโปรแกรมอีกแล้วมันเดี๋ยวมีมีโปรแกรมมันไปซะก่อนเนาะ
ต้มไก่
โอ้ยต้มไก่ฟังเบิ่งว่าสิได้ไปบ่พี่น้องเมื่อกี้เฮาก็ ขายเวียกจะบ่ได้ไปแต่ว่าฟังเบิ่งพี่น้องถ้าว่าได้ไปหรือบ่ไปก็ติดตามชมคลิปต่อไปของเฮา สายลมติดชโนพี่น้องเนาะ ต้มไก่กับน้องนางชื่อเพิ่นน้องนางเลยพี่น้อง น้องนางสาวลาวเนาะ
ที่รับเลย
เอาบ่ช่องใหม่ฮะตะกี้มีช่องที่เปิดช่องใหม่เป็นน้องนางสาวลาวพี่น้องหน่อยไปติดตามไปไว้นี่นะนะ เป็นปะ น้องนางสาวลาวเอาบ่อธิตั้งให้
มันหลายคนเลย
มันก็บ่ร้ายก็งาม ก็คืองามได้ไหมวะ มีแฟนบ่ทำอีหลี หรือว่าโสด
กลัวแล้ว
มีผัวแล้วโอ้ย มีผัวไปแล้วโอ้ตัวตัวตัวตี ตัวตัวตัวยาวก็ด้วยยาว มาสำหรับคลิปนี้ก็จะจบก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สบายดี
เมื่อนอนก่อน <laughs> สวัสดี